อ่ะผมพูดตรงๆเพื่อนรุ่นรุ่นเดียวกับผมอ่ะ
อืม
ก็จะชอบมาถามในฐานะผู้สื่อข่าวว่ามันจะถูกยุบใช่ไหมมันจะอย่างงี้ไหม
เอาอย่างนี้ก่อนนะ
พี่วิโรจน์จะพูดกับประชาชนที่
คือคืออย่างนี้
ทั้งเป็นกองเชียร์และไม่เชียร์ไง
คืออย่างนี้สมัยก่อนมาผมผมก็เชื่อว่าไม่ยุบ
อืม
เพราะว่า ถามว่าเพราะอะไร จากกรณีคุณอุดมแต้พานิชเนาะผมว่าสังคมเนี่ยมีวิจารณญาณมากขึ้น
อืม
ไม่ใช่ว่า เอะอะก็กล่าวหากันแล้วก็คิดในทางลบแล้วก็เชื่อมโยงกับ
อืม
สถาบัน
อืม
อย่างไม่เหมาะไม่สมใช่ไหมครับสุดท้ายในกรณีนี้ ของคุณอุดมเนี่ยก็เป็นที่ชัดเจนแล้ว
อืม
การยุบพรรคเองก็เหมือนกันคืออย่างนี้ครับ มันก็ต้องเป็นไปตามหลักนิติรัฐนะครับการพิจารณาก็ต้องมีความเป็นธรรมและอธิบายให้กับประชาชนเข้าใจได้ และถ้าเกิดการอธิบายนั้นเนี่ยประชาชนเกิดความเคลือบแคลงสงสัยและมีความไม่ชัดเจน
อืม
คราวนี้ประชาชนก็จะก็จะมีจินตนาการ
อืม
และจินตนาการภายใต้ความอยุติธรรมที่ประชาชนรู้สึกเนี่ยมันน่ากลัวมาก คราวนี้ถ้าเกิดมันไปกระทบกระเทือนกับองค์กรตามรัฐธรรมนูญไม่ว่าองค์กรใดก็ตาม ผมว่า ถ้ามีความไม่เป็นธรรมเช่นนั้นเกิดขึ้นเนี่ยคนที่ สถาปนาความไม่เป็นธรรมนั้นจะรับผิดชอบอย่างไรต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงสถิตสถาพรอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ คุณห้ามประชาชนจินตนาการไม่ได้แล้วตอนนี้จินตนาการแล้วจินตนาการผ่านโซเชียลมีเดียด้วย จินตนาการที่ตรงกันในหมู่มวลชนจำนวนมากคุณจะควบคุมสถานการณ์ อย่างนั้นได้อย่างไร ถูกไหมมันก็ต้องเป็นเครื่องเตือนใจแต่อย่างไรก็ตามคุณซันก็บอกว่าเฮ้ยพี่วิโรจน์คุณวิโรจน์ คุณก็เชื่อว่าไม่ยุบแต่สุดท้ายมันไอ้คนกลุ่มนั้นถ้ามันเชื่อว่ามีคนกลุ่มนั้นจริงมันก็ยุบทุกที ก็อย่าไปเสียใจ เพราะพรรคเราเป็นพรรคมวลชนมันก็เดินหน้าต่ออยู่แล้วถูกไหมตอนนั้นบอกว่าเสียคุณธนาธรแล้วจะไปอย่างไรก็เจอคุณพิธาถูกปะ คราวนี้พอเสียคุณพิธาเดี๋ยวก็ยังมีคนต่อไปแหละเพราะว่า พรรคการเมืองเราไม่ได้ ตั้งขึ้นมาเพื่อยึดติดข้อนี้มัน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 ทำให้ผมสบายใจนะ
อืม
เชื่อไหมว่าทำไมผมอยู่ดี ตัดสินใจรู้ไหมว่าผมตัดสินใจออกจากสสมาลงเลือกตั้งผู้ว่า
อืม
ไม่ถึง สิบห้าวินาที
อืมเพราะอะไร
คุณทิมคุณต๋อมผมไม่ยึดติดกับตำแหน่งอยู่แล้ว
อืม
คือก้าวไกลทุกคนที่อยู่ในวันนี้มันก็พร้อมอยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ที่มันต้องยุติก็คือยุติ
อืม
คนอื่นอาจจะคิดใหญ่โตว่าต้องคิดไปข้างหน้าว่าจะต้องเติบโตเติบใหญ่ผมพวกเราคิดแค่ว่าเราทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วถ้ามันสุดแค่ไหนมันก็หยุดแค่นั้น คุณลองคิดดูสิผมพูดจริงๆนะ วิโรจน์เนี่ยฮะคนคนอื่นตอบไม่ได้ เงินเดือนหักนั่นหักนี่เหลืออยู่แปดหมื่นกว่าบาท เก้าหมื่นแล้วกันอะ บางครั้งเราก็ เราก็ทำด้วยความตั้งใจจริงๆอะแต่เราไม่ได้ทำด้วยสตุ้งสตางค์อะถ้าเกิดมันหยุดแค่ตรงไหนเราก็เป็นสะพานให้กับคนรุ่นถัดไปเดินต่อไปเท่านั้น ก็ง่ายมากอย่าไปซีเรียส เราเป็นพรรคเราไม่ได้
อืม
เราไม่ได้ทำเพื่อความยิ่งใหญ่ของตัวเราเองอ่ะแต่อย่างน้อยถ้าพูดถึงความโลภโมโทสันของมนุษย์ขี้เหม็นคนหนึ่งนะ
อืม
ผมก็อยากให้ลูกสาวผมเวลา search ชื่อพ่อเขาอ่ะ เออเวลาที่เขาเติบโตขึ้นอ่ะอย่างน้อยคำด่ามันมีอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นคำด่าแบบบ้าๆบอๆแบบไม่มีแก่นสารงั้นผมว่าเขาก็มีวิจารณญาณอยู่แล้วเขามีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วแต่คำชมหรือว่าสิ่งที่พ่อเขาทิ้งเอาไว้เนี่ยให้กับประวัติศาสตร์การเมืองไทยเขาจะได้ภาคภูมิใจแล้วเวลาเพื่อนเขาถามเขาว่าเฮ้ยเป็นลูกวิโรจน์เหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจผมก็หวังแค่นั้น ใช่ไหม
โอ้ นี่คิดถึงลูกด้วย
แต่ถ้าเกิดผมเป็นงูเห่าอ่ะ มึงเป็นลูกวิโรจน์เหรอไอสัตว์
<chuckles>
เอ้ามันอีกเรื่องนึงเลยนะ
เออ
ถูกป่ะ
อืม อืม ๆ โอ้ โอ้ จริง ๆ นี่มัน มันก็เกี่ยวข้องนะพี่เนาะ มันเป็นความภาคภูมิใจของ
ใช่ใช่ ใช่
ของญาติพี่
ถูกต้อง
ของ ของลูก
งั้นพวกผมก็ผมก็ ก็ พร้อมที่จะเป็นสะพานให้กับ คนที่รุ่นถัดมาได้เดินเดินต่อไป
อืม
นะครับอย่าไปยี่หละอย่าไปยึดติด
โอ้